สดอีกแล้วคลิปสดตลอดหนูมดอันนี้อวดอะไรคะเอาเอามาอวดหนูมดหน่อย อ่า <laughs> อ่าแม่บอกหน่อยแม่กินไปแล้วเป็นไง
อ่า แอะเป็นหัวเป็นโรคหัวใจนะ เคยไปทำไปฉีดสีหัวใจ
อ่า
เวลาไอ้จะเดินเหมือนออกบูธออกอะไรแบบเนี้ย ไอ้เดินแล้วหายใจไม่ออกมันบีบทั้งตัวทั้งหัวใจ แล้วก็ร้องทุกครั้งแล้วก็เหมือนเราแน่นเหมือนการหยุดการหายใจ
อ่า
พอมาเจอน้องคนเนี้ย น้อง
<laughs> น้องคนเนี้ยน้องคนเนี้ย
อ่า น้องคนเนี้ยนะ
<laughs> น้อง
เขาให้แม่กินเขาให้แม่กินทดลอง แม่ตอนแรกแม่ไม่ได้คิดอะไรนะแม่ว่าก็ยาทั่วไปอะนะ
อ่า
แต่พอเราลองกิน เวลาแม่เข้าห้องน้ำนะ ต้องมีพ่อมีลูกประกบแม่ตลอดเพราะแม่พอเดินสักสิบยี่สิบเก้าแม่จะหายใจไม่ออก
อืมก็คือ
แต่ตั้งแต่กินยาเนี้ยของน้อง
เหนื่อยง่ายประมาณนั้น
พอตั้งแต่กินยานี้น้องอ่ะเดินสบายคนเดียวเลย ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรขากลับก็เดินแบบพลิ้วๆเลย
อ่า
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วหลับหลับสบายไหมตัวนี้อ่า
ไม่นี่นี่นี่คือ หลับสบาย หลับสบายเพราะว่าแต่ก่อนจะจับโทรศัพท์และเล่นโทรศัพท์
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ โทรศัพท์ไม่ต้องจับค่ะ คือพอสว่างปุ๊บอ้าวตายแล้วสว่างแล้ว มันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเราไปเยอะ
แอบหลงรักเฉยเลยเนาะ
อืม มันมันเปลี่ยนไปเยอะ
อ่าโดนหนูมดวางยาโดนป้ายยาโดนป้ายยาอีกหนึ่งคน
เออ อ่า อ่า ลองดูนะคะ
อ่าอ่า
ของแบบนี้เราต้องลอง ถ้าไม่ลองเราจะไม่รู้ ชีวิตเราทั้งชีวิตนะ รักษาเลยค่ะของอะไร
บุญตรงกันก็ได้เจอกันค่ะใช่
ใช่บุญการถือว่าแม่ยังรอดตายอีกนะ
<laughs>
แม่ยังคิดเลยนะว่ากูต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะเนี่ย แต่พอมาเจอน้องมดโอ้โห เหมือนฟ้าเปิดให้แม่เลยขอบคุณจริงๆนะฝากไปด้วยนะคะ
อุ้ย อุ้ยขอบคุณมากๆเลย ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้เจ๊แอะอาหารทะเลแปรรูปของดีชายแดนใต้นะคะ
อาค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ